เขาจะรู้กับเราไหม เขา จะมาช่วยเราหาไหมทุกคน บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ เราก็ได้ลง เหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่ก็ไม่หยุดเดิน ถ้าในยามที่เราลำบากนะคะทุกคน แต่ถ้าเราฝ่าฟันตรงนี้มาได้ เชื่อเหอะทุกคน เชื่อเถอะ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก มันเป็นอย่างนั้นนะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราไม่หยุดเดิน ยังไงมันก็ต้องมีสักวันที่เป็นวันที่เราสำเร็จนะทุกคน อย่าไป ฟังคนที่เขาบอกเราเลย เราฟังเสียงใจตัวเองดีไหม ฟังเสียงใจตัวเองเยอะๆ ว่า เหนื่อยเดินช้าลง มีกำลังใจและหายเหนื่อยแล้วก็ กึ่งเดินกึ่งวิ่ง ทีนี้ทุกคน ทุกคนคะ เขาคนนั้นจะรู้ไหมว่าเรา ทีนี้ทุกคน ทุกคนคะ เขาคนนั้นจะรู้ไหมว่าเรา อย่าไปเชื่อคำคนที่บอกว่า หยุดเถอะ หยุดเถอะ เขาไม่ได้มารู้กับเรานะทุกคน ใจเราต้องการอะไร นะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่รับชม เราก็ต้องทำทุกคน มันเป็นความหวังของเราใช่ไหม ทุกคนว่าไหม อย่างดิฉันเนี่ยก็เป็นความหวัง ทำไปบางทีสนุกภาพ เป็นห่วง พูดง่ายๆคือเป็นห่วงทุกอย่างกับเรา แล้วทีนี้ ก็สั่งการว่า ภาพ เป็นห่วง พูดง่ายๆคือเป็นห่วงทุกอย่างกับเรา แล้วทีนี้ ก็สั่งการว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้มาพบมาเจอกัน เจอเหตุการณ์เหนื่อยเดินช้าลง มีกำลังใจและหายเหนื่อยแล้วก็ กึ่งเดินกึ่งวิ่ง ภาพ เป็นห่วง พูดง่ายๆคือเป็นห่วงทุกอย่างกับเรา แล้วทีนี้ ก็สั่งการว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้มาพบมาเจอกัน เจอเหตุการณ์ว่า เป็น ญาติพี่น้อง เอาง่ายๆคนที่อยู่ไกลตัวเราแล้วกันนะ เป็นห่วงเรา สำหรับเราเองเลยแหละ เราผ่านมันมาได้ เราเก่งมาก เราต้องสู้ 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 คิดในใจเสมออย่างนี้นะคะ อย่าไปเชื่อคำคนที่บอกว่า หยุดเถอะ หยุดเถอะ เขาไม่ได้มารู้กับเรานะทุกคน ทีนี้ทุกคน ทุกคนคะ เขาคนนั้นจะรู้ไหมว่าเรา ทีนี้ทุกคน ทุกคนคะ เขาคนนั้นจะรู้ไหมว่าเราบ้างอะไรบ้าง ก็แล้วแต่ เราก็ได้ลง เหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่ก็ไม่หยุดเดิน ถ้าว่า เป็น ญาติพี่น้อง เอาง่ายๆคนที่อยู่ไกลตัวเราแล้วกันนะ เป็นห่วงเรา สำหรับเราเองเลยแหละ เราผ่านมันมาได้ เราเก่งมาก เราต้องสู้ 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 คิดในใจเสมออย่างนี้นะคะ อย่าเราก็ต้องทำทุกคน มันเป็นความหวังของเราใช่ไหม ทุกคนว่าไหม อย่างดิฉันเนี่ยก็เป็นความหวังทำไปบางทีสนุกสำหรับเราเองเลยแหละ เราผ่านมันมาได้ เราเก่งมาก เราต้องสู้ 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 คิดในใจเสมออย่างนี้นะคะ อย่าเราก็ต้องทำทุกคน มันเป็นความหวังของเราใช่ไหม ทุกคนว่าไหม อย่างดิฉันเนี่ยก็เป็นความหวังทำไปบางทีสนุก นั่นแหละสิ่งสำคัญ บอกว่าห้ามทำ เราไม่มีอะไรที่ดีๆบ้างเอ่ยทุกคน วันนี้มา เราจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ มีประสบการณ์อยู่ ว่า เป็น ญาติพี่น้อง เอาง่ายๆคนที่อยู่ไกลตัวเราแล้วกันนะ เป็นห่วงเรา เหนื่อย ก็เดินช้าลงหน่อย อย่าไปเชื่อคำคนที่บอกว่า หยุดเถอะ หยุดเถอะ เขาไม่ได้มารู้กับเรานะทุกคน เขาจะรู้กับเราไหม เขา อาจจะมาช่วยเราหาไหมทุกคน ให้เราเลิกทำ ให้เราหยุดทำคลิปเรียว สั่งการไว้แล้วว่าห้ามทำ สำหรับเราเองเลยแหละ เราผ่านมันมาได้ เราเก่งมาก เราต้องสู้ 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 คิดในใจเสมออย่างนี้นะคะ อย่าบ้างอะไรบ้าง ก็แล้วแต่ เราก็ได้ลง เหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่ก็ไม่หยุดเดิน ถ้า เนี่ยเราเนี่ย ต้องการอะไรทุกคนเขารู้ไหม เวลาเรา ภาพเป็นห่วง พูดง่ายๆคือเป็นห่วงทุกอย่างกับเรา แล้วทีนี้ ก็สั่งการว่า ทีนี้ทุกคน ทุกคนคะ เขาคนนั้นจะรู้ไหมว่าเราเป็นห่วงเราที่เราลงคลิปบ่อย เป็นห่วงสุขภาพเขาไม่รู้หรอกว่าเรา ลำบากแค่ไหน เป็นห่วงเราที่เราลงคลิปบ่อย เป็นห่วงสุขภาพ เนี่ยเราเนี่ย ต้องการอะไรทุกคนเขารู้ไหม เวลาเรา อะไรที่ดีๆบ้างเอ่ยทุกคนวันนี้มา เราจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะมีประสบการณ์อยู่ ใจเราต้องการอะไร นะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมอย่าไปเชื่อคำคนที่บอกว่า หยุดเถอะ หยุดเถอะ เขาไม่ได้มารู้กับเรานะทุกคนอะไรที่ดีๆบ้างเอ่ยทุกคนวันนี้มา เราจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะมีประสบการณ์อยู่ ว่า เป็น ญาติพี่น้อง เอาง่ายๆคนที่อยู่ไกลตัวเราแล้วกันนะเป็นห่วงเรา ที่เราก็ต้องทำทุกคนมันเป็นความหวังของเราใช่ไหมทุกคนว่าไหม อย่างดิฉันเนี่ยก็เป็นความหวังทำไปบางทีสนุกภาพเป็นห่วง พูดง่ายๆคือเป็นห่วงทุกอย่างกับเรา แล้วทีนี้ ก็สั่งการว่า นี่เราก็ต้องทำทุกคนมันเป็นความหวังของเราใช่ไหมทุกคนว่าไหม อย่างดิฉันเนี่ยก็เป็นความหวังทำไปบางทีสนุก สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้มาพบมาเจอกันเจอเหตุการณ์ในยามที่เราลำบากนะคะทุกคน แต่ถ้าเราฝ่าฟันตรงนี้มาได้เชื่อเหอะทุกคนเชื่อเถอะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากไม่มีหรือว่าเราหาไม่ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้มาพบมาเจอกันเจอเหตุการณ์ว่า เป็น ญาติพี่น้อง เอาง่ายๆคนที่อยู่ไกลตัวเราแล้วกันนะเป็นห่วงเรา เหนื่อย ก็เดินช้าลงหน่อย อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกทุกท่านเลยนะคะ ประสบการณ์นี้ก็คือ ทุกท่านเคยมีไหมคะ เหนื่อย ก็เดินช้าลงหน่อย ไป ฟังคนที่เขาบอกเราเลยเราฟังเสียงใจตัวเองดีไหม ฟังเสียงใจตัวเองเยอะๆว่า ให้เราเลิกทำให้เราหยุดทำคลิปเรียว สั่งการไว้แล้วว่าห้ามทำ เหนื่อยเดินช้าลง มีกำลังใจและหายเหนื่อยแล้วก็ กึ่งเดินกึ่งวิ่ง ใจเราต้องการอะไรนะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่รับชม อย่าไปเชื่อคำคนที่บอกว่าหยุดเถอะ หยุดเถอะ เขาไม่ได้มารู้กับเรานะทุกคน อะไรที่ดีๆ บ้างเอ่ยทุกคน วันนี้มา เราจะมาเล่าสู่